เดี๋ยวเราจะไปดูมืออาชีพเก็บเห็ดสิ เขามีวิธีเก็บเห็ดยังไงได้เยอะ ทั้งที่หาแบบเดียวกัน แต่ได้เยอะ มืออาชีพ มืออาชีพเจ้าถิ่น
นี่ดู
แบบไหนนะ
ถ้าเห็ดจะออกมานี่
ถ้าออกอย่างนี้ใช่ไหมเออนี่แหละ
ถ้าขูดในดิน
เนี่ยมืออาชีพเลย เอาเก็บเลย
เห็ดมอย นี่เห็ดมอยนี่ไม่ใช่เห็ด
เห็ดใหม่นี่ใช่ไหมอ๋อ
ถ้าขูดแล้วถ้ามีในดิน
ต้องขูดตาม
ในดินน่าจะมีในดิน
อย่างเรานี่เราต้องเดินแบบเดินติกๆ เนี่ยนี่คือมืออาชีพ
เนี่ย
เก็บเห็ดใช่ไหม เห็ดใหม่ใช่ไหม เนี่ย
ไม่ใช่ เห็ดใหม่อันนี้เห็ดใหม่
เห็ดใหม่หมายถึงมันเพิ่งเกิดนี่เนาะ
ใช่ ที่เกิดมา
ได้ไปแล้วนะครับท่าน1 ลิตรน่ะอันนี้คือเริ่มลิตรที่2แล้ว
ถ้าเห็ดใหม่นี่มัน
มันจะอันน้อยๆหนึ่งนะ
จะลูกเล็ก เนี่ยเขาเขี่ยออกเนี่ย
ใช่ไหม
ที่เขี่ยขว้างเขี่ยเนี่ย มันเตะ เมื่อกี้มันไม่เห็น เคาะแล้วก็ขว้าง
พอขว้างแล้วก็ลืมใช่ไหม
ต้องมีในดิน นี่เห็ดใหม่
เยี่ยมเลย
เห็ดใหม่เห็ดใหม่
แสดงว่าช่วงนี้มันพอมีใช่ไหม
โอ้ยถ้าฝนตกแล้ว มันอ้วนนะมันจะแตกออกมาใหม่นี่แหละ
ใช่ไหม
มันจะแตกใหม่ ถ้ามันแตกใหม่นี่มันจะ สีขาวๆอ่ะ
เรานี่หาไม่เจอเลยที่แตกใหม่ อยากได้เหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้เรามาตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวก็ดูว่าเห็ดมีหรือไม่มี ถ้าเห็ดไม่มีมันก็ไม่มี เนี่ย เห็นไหม
ตาดีมากเลยอะ
เห็นไหม
เห็ดใหม่เห็ดใหม่
เห็ดใหม่มันจะลูกเล็กอยู่
ลูกเล็กแล้วก็กินอร่อย
ลูกเล็กนิดเดียว
เราลอง เห็ดใหม่ ลองมันเขาดู มือสมัครเล่น เดินอย่างเดียว หืม
แก่นี่ยามเอาผักมาเยี่ยม